คำถามแรกเกี่ยวกับคนคนนี้ครับ นี
นี่่
อายุอะไรออกอาการอะไรอีกแล้ว ลาล่าทำไม
นี่คุณจะชอบทุกคนเลยเหรอคะ
ชอบทุกคนชอบการแสดงของพี่เขาด้วยค่ะ
พี่ชาคริต
อ๋อคือลาล่าชอบชาคริต
ชอบค่ะแล้วก็คือแบบทั้งหล่อทั้งน่ารักทั้งเก่งด้วยก็เลยแบบชอบที่แบบพอเวลาพี่เขามีผลงานไม่ว่าจะเป็นละครคือดูทุกเรื่องอ่ะคือชอบทุกอย่างชอบ
ดูทุกเรื่อง
ชอบทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ใกล้
ชอบทุกเรื่อง
ชอบทุกเรื่องถ้าเขาอยู่ใกล้ๆอยากจะพูดอะไรกับเขา
ยังไม่อยากพูดจะกระโดดหอม
อยากทำอะไร อยากอะไรนะ
อะไรนะ
จะกระโดดหอม
อยากจะขอหอม
จะกระโดดหอมเลยเหรอ
เราเคยเจอแกแต่ว่าเราไม่กล้าแบบไม่กล้าคุยด้วยเพราะว่าเขาเป็นดาราที่แบบเหมือนเรา เหมือนไม่กล้า
ชาคริต แย้มนาม
อ้าวแล้วยังไงล่ะ
อ้าว ยังไง
พูดต่อเมื่อกี้ที่พูดไว้ไงคะ
โอกาสมาแล้วไง
อยากหอมอยากกอด
ขอตั้งตัวกันแป๊บ
พี่คิด
เอา
ได้ยินอยู่ไหมเขาก็ชื่นชอบพี่ชาคริตได้ยินอยู่ใช่ไหม
ฮะได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่ครับ
ชอบตั้งแต่ที่ เล่นหนัง
มองเขาชอบก็บอกคุยแล้วก็มองหน้าเขาสิ
เดี๋ยว แล้วเสียงสองเลยนะ
ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเล็กมาก
ได้เจอตัวเป็นๆแล้วได้ใกล้ๆอย่างนี้อยากจะบอกอะไรพี่ชาคริตบ้าง
คืออยากจะบอกว่าชอบผลงานทุกเรื่องเลยค่ะก็คือเราอยากเก่งเหมือนพี่เขาเวลาพี่เขาแสดงแต่ละเรื่องเนี้ยแบบ
โอ้ครับ
เรามันเหมือนขนาดเราเป็นคนดูอะเราได้รับพลังถึงในสิ่งที่พี่เขาแสดงออกมาในตัวละครนั้นๆคือก็เลยแบบ <laughs> คือชอบมาก
พี่คิดพี่ผมรบกวนหน่อย
พี่คิด
service แฟนคลับหน่อยขอเรียกพี่ลาล่าแบบแม่วันทองเลย
แม่จ๋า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 
เอา
พี่ทำเองก็เขินเอง
เอามีคนขออยู่ขออะไรก็หน่อยรู้
ยืมขมิบทำไม ใครฮะ ไม่รู้
นี่ตอนแรกนี่เขาเป็นลายเสือสาวเลื้อยลงบนพื้นเลยนะคะ
รู้เลย พอพี่คิดมานะ
พี่คิดมานี่ตัวเล็กนิดเดียว
ขอรู้ด้วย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 อ่ะ service หน่อย
ลูลูจ๋าลูลูจ๋า